สวัสดีค่ะ Q&A จากคลิปที่แล้วนะ ตอบ Q&A จากคลิปที่แล้วค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีเด็กแว้นแถวนี้มันเยอะค่ะ มาคำถามแรก อายุ 11ถึง12 ค่ะ 2 ค่ะ ตามนั้นค่ะ 3 ชอบทุกสีค่ะ แต่ส่วนใหญ่สีฟ้านี่ที่หนึ่งเลยค่ะ 4 ชอบเพื่อนตลกค่ะ 5 เหนื่อยค่ะ แต่ต้องทำคลิปให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกนะคะ 6 1 ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ เราไม่รู้ว่านี่เรียกว่าคำถามหรือไม่นะคะ แต่ที่เปลี่ยนตัวละครบ่อยๆ คือเราอยากรู้ว่า เราอาจจะ เพราะว่าเราน่ะอยากเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มีตัวละครไหนที่เราถูกใจเท่าไหร่ค่ะ ไป อ๋อ ชอบกินชาเขียวค่ะ น้ำปั่นชาเขียวค่ะ ชอบสีทุกสีโดยเฉพาะสีฟ้าชอบที่สุดค่ะ ชอบสัตว์เหรอคะ ก็ งูไหมไม่เอาอะไรมันยากมากเลยนี่ หมาแมวค่ะ เสือด้วยค่ะ กลัวผีไหมน่ะเหรอคะ ไม่กลัวเลยค่ะ ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวค่ะ จริงๆเรากลัวนะทุกคน กลัวค่ะ อ๋อ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกค่ะ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ อย่าไปสนใจมันเลยดีกว่า เราก็มีรูนะคะ แต่เราไม่ได้เป็นนักสู้ค่ะ เราเป็นนักอะไรคะ นักเก็ตไม่ใช่ค่ะ เราไม่ใช่ไก่ อ๋อ มี3ร่างค่ะ แต่ไม่ได้เห็นเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำคลิปร่างค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะ ชอบทุกสีค่ะ แต่โดยเฉพาะสีฟ้าค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บายฮะ